สวัสดีครับ ผมเกษมทิพยเมธากุล วันนี้เราจะมารีวิว Pearl Junior Marching Series Snare กลอง Marching ที่เบาที่สุดในโลก ถึงเวลาแล้วครับที่ครูและผู้ปกครองจะได้เข้าถึงเครื่องดนตรีคุณภาพเยี่ยม ที่มีขนาดและราคาเหมาะสมกับนักดนตรีตัวน้อยๆของเรา วันนี้ผมภูมิใจเสนอ เอ็ม เจ เอส หนึ่งสองศูนย์แปด Pearl Junior Marching Series Snare ตัว body สีขาวสวยงามนะครับ ตัวถังกรองทำจาก Poplar Wood Shell ซึ่งมีความทนทาน น้ำหนักเบานะฮะ แล้วก็ขนาดนะครับ ขนาดหน้ากลองเนี่ย สิบสอง นิ้วนะครับ แล้วก็มีความสูง แปด นิ้ว ในส่วนของขอบกลองนะครับทำจากเหล็กอย่างดี มีน้ำหนักเบาครับ แล้วก็มีความหนานะฮะของเหล็กเนี่ยเพียง หนึ่งจุดหก มิลเท่านั้นนะครับ สามารถทนทานกับแรงดึงของน็อต หก ตัวนะฮะแบบสบายๆเลยครับ คราวนี้เรามาดูข้างล่างนะครับนะข้างล่างมีอะไรนะครับ ข้างล่างมีสาย snare นะครับ เป็นสาย snare เหล็กนะครับ ลวดเหล็ก ยี่สิบ เส้นนะครับ ตรงนี้นะฮะ ของแท้จาก Pearl เลยนี่ มีโลโก้อยู่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวของสาย snare เนี่ยยึดกับตัวปรับของ snare นะครับ ที่อยู่ด้านข้างตรงนี้นะครับ ก็มีโลโก้ของ Pearl เหมือนกันนะครับนะอยู่ข้างๆกับตัวถังกรองเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นเวลาปรับเนี่ยก็จะง่ายดายมากๆนะครับ ด้านหลังนะครับผมนะด้านหลังจะมีตัวอะแดปเตอร์นะฮะนี่ตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ใช้เชื่อมต่อกับขาแขวนนะครับ เป็นแบบสไลด์นะครับ ใช้งานได้ง่ายดายมากๆเลยนะครับ แล้วก็ด้านบนนะครับกับด้านล่างเนี่ยนะครับก็จะมีหนังกลองใส่มาให้เลยแบบนี้นะครับ เรียกว่าแกะกล่องพร้อมใช้งานได้เลยนะฮะทั้งหมดนี้นะครับมาพร้อมกับน้ำหนักเพียง หนึ่งจุดหก กิโลกรัมเท่านั้นครับ นี่เบามากๆเลยนะครับผมนะ แล้วก็ใน box set ของเขานะครับ ก็ยังมี tuning key มาให้ด้วยนะของแท้จาก Pearl นะครับ อยู่ในถุงแบบนี้นะครับ สวยงามมากๆ นี่เป็น tuning key ของ Pearl ของแท้เลยรุ่นใหม่ด้วยนะครับ สุดยอด แต่เดี๋ยวก่อนครับยังไม่หมดนะครับ ในกล่องนะฮะยังมีตัวนี้มาเพิ่มอีก นี่ขาแขวนนะครับ holder นะครับ เอ็ม เอ็กซ์ ที Frame รุ่น เอ็ม ซี เอช สองศูนย์ เอส นะครับ ที่มีน้ำหนักเบานะฮะเพียง หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลกรัมเท่านั้น ดูนะมันเบาขนาดไหน ผมใช้นิ้วก้อยเนี่ยถือแบบโอ้โหสบายๆเลยนะฮะแทบไม่ได้ใช้แรงเลยนะเบามากๆเลยนะครับ นี่เห็นไหมฮะ แล้วก็ใช้งานง่ายนะครับ เป็นแบบสไลด์แบบนี้นะ ผมจะสไลด์ให้ดูนะครับนะตัวข้างหลังของกลองอะแดปเตอร์นะฮะสไลด์เข้าไปปุ๊บนะฮะปุ๊บนะแล้วก็ใช้งานได้เลยเนี่ยผมถือมือเดียวสบายเลยนะครับ ถ้าเรานับตัวกลองนะครับกับขาแขวนน้ำหนักรวมกันนะฮะ สองจุดเจ็ด กิโลกรัมเท่านั้นครับ โอเคครับ และนี่ก็คืออีกหนึ่งนวัตกรรมดีๆจาก Pearl ที่จะช่วยให้มือกลองตัวน้อยๆของเรา ไม่ต้องแบกกลองเดินแถวหนักๆอีกต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ใครที่ชอบการรีวิวแบบนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ให้ด้วยก็แล้วกันนะครับ แล้วก็มารอดูกันคลิปหน้านะครับ ว่าผมจะเอาอะไรดีๆ เจ๋งๆ มารีวิวให้ดูกันอีก ขอบคุณครับ